โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนกระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะได้เลยครับ ก่อนใช้งานควรจะต้องแกะก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษพวกนี้โดนความชื้นหรือว่าความร้อนจะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ แล้วก็ยังไงแล้วเราก็ต้องใช้การมองไฟสำคัญมากสำหรับการทำป๊อปคอร์นครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านใส่สีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีใส่พ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานก็เสียบให้ตรงสีตรงขั้ว อีกฝั่งหนึ่งมาคีบที่แบตเตอรี่ครับ ใช้แบตสิบสองโวลต์ ลูกเล็กขึ้นไปใช้ได้หมด เวลาคีบก็คีบให้ตรงสีตรงขั้วแดงบวกดำดำลบนะครับ แบตเตอรี่เน้นเลยว่าห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ กรณีเราใช้ไฟบ้าน อ่า เดี๋ยวดูก่อนว่าสวิตช์จะเป็นสาม step นะครับ ตรงกลางคือปิด ถ้าไฟบ้านเคาะมาขวามือครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ตามตัวเลขตัวนี้เลย เห็นไหม ตัวนี้ปรับความเร็ว หมุนจุดสีดำมาให้ตรงกันครับ อันนี้คือรอบการกวนที่เหมาะสม ไฟแสดงสถานะสีเขียว ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ ตรงกลางปิด ถ้าแบตเตอรี่เคาะมาซ้ายมือครับ แค่นี้เอง กรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็คือดึงออก ใช้แต่ไฟบ้าน ดึงออกไปเลย ถ้าเราจะใช้ไฟบ้านโยกมาทางแบตเตอรี่ก็ไม่มีปัญหาครับ โอเค การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ตัวมอเตอร์เป็นระบบไฟฟ้าห้ามล้างน้ำนะครับ ใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดได้ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันชุดนี้ให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องนี้ล้างน้ำได้เลยครับ ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีวิธีการล้างให้ดูคร่าวๆ หม้อก็เปิดล้างปกติครับ เหมือนภาชนะทั่วไป สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เลือกใช้ให้ถูก แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด
อ่ะก้มลงมาดูนิดนึง ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับ สุดคือหน้าตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าตัวเนี้ยสามารถขยับได้เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายไปโดนได้ไม่ต้องสนใจ แต่ก่อนใช้งานปรับให้เปิดช่องอากาศให้เต็มแบบนี้ครับ
ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าเขียวม่วงประมาณนี้ครับ ถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ จะเป็นเปลวไฟลอยๆ เปิดช่องอากาศสุดก็จะได้เป็นเปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ไฟแรงเต็มก้นหม้อ เน้นเลยว่าป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ จำให้ขึ้นใจเลยสำหรับการทำป๊อปคอร์น ไฟแรงไม่ไหม้ ถ้าไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ